สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ๊หนึ่งยำกันเลยนะครับ กับเมนูแรกนะครับ สวัสดีครับเจ๊หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
เปิดด้วยเมนูแรกเลยนะครับ
กุ้งสดหอยแครง หมึกไข่แซลมอนค่ะ หิวละเอฟ ปลาร้า นี่เลยค่ะ อันนี้ก็เมนูใส่หลายผักอะไรนะ ใส่ได้ทุกอย่าง ตอนแรกบอกไหลบัว แต่ตอนนี้ใส่ได้ทุกอย่าง
วันนี้ไม่มีมะม่วงเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
หาไม่ได้นะครับวันนี้นะ
สองร้อยไง
ปีนี้มะม่วงหายากนะเจ๊หนึ่ง
แล้วแต่มันเพิ่งออกด้วยแหละ ถ้าเขาไล่เก็บให้ไม่ได้ก็ไม่มีของ จ้า เนื้อสวยมากเลยนะเนื้อเด้งมาก จ้าโทรเลย ลูกค้าเพิ่งจดแหละเขาเดินไปช้อปปิ้งจากกับเมนูหมึกไข่กุ้งสดหอยแครงแซลมอนนะคะ เมนูต่อไปนะคะ
เมนูต่อไปนะครับเจ๊หนึ่ง
จ้ากับข้าวโพดไหลบัว ไข่ปลาพิเศษแซลมอนห้าชิ้นค่ะ แล้วก็กุ้งทูโทนค่ะ
แซลมอนห้าชิ้น
ได้ค่ะ
โอ้โห คงไม่ได้กินคนเดียวนะเจ๊หนึ่งนะ
จ้าเขากินทั้งครอบครัว เอฟ ซี แดนไกลจากเกาหลีนะคะเนี่ย เออ เอฟ ซี แดนไกลจากเกาหลี เรารู้จักกันนานมากก็บอกเงี้ย <laughs> กว่าจะได้เห็นตัวจริงนี่นะ นานมาก
คือสั่งกับเราแบบ ยังไม่เคยเห็นตัวจริงนะ แต่ก็สั่งกับเราหลายรอบแล้วเจ๊หนึ่งนะ แต่มาหน้าร้านพี่เขามากี่รอบแล้ว สองรอบใช่ไหม
สองรอบรอบนี้ สามแล้วไหมสามเนาะสามครั้งรอบสองอ๋อ รอบนั้นสั่งแล้วเสร็จแล้วก็อีกรอบมาหาหนูตรงนั้นพอดี ที่มาส่งหลานนะเนาะ
เป็นลูกค้าแล้วประมาณเป็นปีแล้วนะเจ๊หนึ่ง
เขาต้องบอกว่าเป็น เอฟ ซี เรามาสามปีแล้วต้องพูดอย่างนี้
สามปีแล้ว
ใช่ไหมสามปีแล้วเนาะ
แยกน้ำนะครับกับหัวหินนะครับ
แซลมอนห้าชิ้นเลยแหละ
ขี่ไปขี่กลับนะหัวหินนี่ประมาณเกือบร้อยกิโลนะเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ
มานะมากเลยต้องบอกลูกค้ามานะจริงๆนะครับ
โทรถามก่อนเลยแหละ
หัวหินร้านยำก็เยอะนะเจ๊หนึ่งนะ
ขนาดไม่ให้จองคิวยังไม่โกรธเลยเห็นไหม
<laughs>
เออแต่คิวไม่เยอะจ้ะก็เหมือนวันเหมือนวันที่มาวันนั้นนะวันธรรมดา
แต่ถ้าห้าโมงขึ้นไปนะเจ๊หนึ่งนะ
จ้ะนั่นแหละค่ะหกโมงทุ่มหนึ่งนะคะคนเริ่มเดินก็จะเยอะขึ้น แล้วไม่บอกให้เจ๊เก๊กสวยนะถ่ายกันเลยน่ะ ประมาณห้าชิ้นแล้วก็พิเศษไข่ปลานะคะ อ่า ในกุ้งสุก
ถ้ายำเลยจะอลังมากเลยนะเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ แล้วเดี๋ยวมีกุ้งสดนะคะ
ตามด้วยกุ้งสดนะครับ
น้ำเยอะนิดหนึ่งนะคะเพราะเมนูนี้เยอะ
เพราะแซลมอนก็ห้าชิ้นแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ เพิ่มเพิ่มแล้วค่ะพอไหมอ่ะสองช็อต เพราะแซลมอนเยอะมาก วันนี้ให้แบบแถมๆเลย
น้ำจะเยอะนะครับเพราะว่าวัตถุดิบเยอะนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะก็พอๆกับยกร้านแล้วค่ะก็เลยเพิ่มน้ำยำ
ก็คือแซลมอนก็ห้าชิ้นแล้วนะครับ ไข่ปลาพิเศษด้วยนะครับ
เผื่อกินไม่หมดน้ำยำเหลือพรุ่งนี้เราก็ไปซื้อหมูยอในเซเว่นมาใส่
<laughs>
ต้องแยกถุงไปแล้ว
ติดไม่ได้นะเจ๊หนึ่งนะ
วันนี้ไข่ปลาเม็ดใหญ่มาก นี่ค่ะ นี่เลย
เมนูต่อไปนะครับเจ๊หนึ่ง
กับหมึกไข่แซลมอนนะคะ เรียบร้อยค่ะ หมึกไข่แซลมอนข้าวโพดไหลบัวจ้าเมนูต่อไปนะคะ เผ็ดๆจัดให้
ต่อไปกันเลยนะครับเจ๊หนึ่ง
สี่ไข่เผ็ดๆนะคะ
สี่ไข่เผ็ดๆ
ปลาร้าผักรวม
เมื่อวานนี้ก็ระดับห้าเลยนะโคตรยำ
มีระดับมัธยมประถมอะไรไม่รู้ลูกค้าสั่งมา เยอะแยะ <laughs> เอาตามเผ็ดเลย โคตรไหลนะคะ ม่วงไม่มีนะคะมีแต่โคตรไหลนะจ๊ะวันนี้ จ้าแล้วก็อีกสามไข่นะ
ไข่แรกนะเจ๊หนึ่งนะอ่ะไข่ที่สองเนาะ
ค่ะ ไข่ที่สองคือ
ไข่แรกเป็นหมึกไข่ไปแล้ว
ไข่ไข่แมงดา ไข่ปลา ไข่ปูค่ะ เลยกับเมนูสี่ไข่แซ่บๆนะคะเมนูต่อไปนะคะ
เมนูต่อไปเลยนะครับเจ๊หนึ่ง
กุ้งทูโทนหมึกไข่ค่ะ
กุ้งทูโทน กุ้งทูโทนก็คือกุ้งสด
หมึกไข่
ใช่ไหมเจ๊หนึ่งกับกุ้งสุกนะ
ใช่ค่ะ
กุ้งสองสีนะครับกุ้งทูโทนนะครับ
ก็ใส่หมึกไข่ แน่นปักแน่นปัก ไม่ล้าเผ็ดกลางโคตรไหล คิวที่เท่าไหร่จ๊ะ สี่รับเลยค่ะ อ่ากับเมนูหมึกไข่กุ้งสดกุ้งสุกนะคะ หรือกุ้งทูโทนนะคะ เมนูต่อไปจ้า
เมนูต่อไปนะครับ เป็นยำยกร้านนะครับ ยกร้านนี่ออกทุกวันนะเจ๊หนึ่งนะ
จ้า กินทุกวันแหละ
ปลาร้านะครับ น้ำปลานะครับ น้ำเชื่อมนะครับ ใส่เยอะกว่าปกตินะครับ เพราะวัตถุดิบเยอะนะครับ ในหม้อนี่ประมาณครึ่งหนึ่งของกล่องนะเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ
เพราะยังมีอีก อีกหกไข่นะเจ๊หนึ่งนะ แล้วก็มีแซลมอนด้วยนะครับ
ใช่แล้ว
เราเคยทำสถิติไว้ประมาณยี่สิบกล่องนะ ยกร้านนะ แต่แนะนำให้มาเป็นกลุ่มนะครับ เป็นแก๊งนะครับ ประมาณห้าหกคนนะครับ ยกร้านเนี่ยทานได้นะครับ
แต่นี้ก็มาสองคน
มาสองคน แต่ว่าอาเก็บไว้ได้นะเจ๊หนึ่งนะ
อุ้ยเขาเตรียมท้องไว้แล้วนะเห็นไหม
เตรียมท้องไว้แล้วใช่ไหม
เปล่ากินไปหลายอย่างแล้วเนี่ยตั้งแต่ยืนรอ
<laughs>
เออ เออ เออไม่ไหวแล้ว
ข้อดีของพริกป่นก็คือเก็บไว้ได้นานได้นะ ไม่เหม็นโอ่เนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่เหมือนพริกสดนะครับ องุ่นเราร้านเราก็ใช้ไรเม็ดนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ หายากมากเลยช่วงหน้านี้
เดี๋ยวไปดูเมนูตัวเองในคลิปด้วยนะครับ
ไม่ลูกใหญ่นี่ไม่ยอมไปด้วย ถ้าอิ่มก่อนนี่นะ
ไข่แดงเยิ้มเลยเจ๊หนึ่ง
ไข่ต้มมาแบบยังไม่สุกเลย
บางคนถามว่าไข่แมงดาใช้แมงดาแมงดาอะไรแมงดาจานนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้ใช้แมงดาถ้วยนะคะ
เอฟ ซี บอกชอบดูแล่แซลมอน
นี่จะกับเมนูยกร้านนะคะฉ่ำๆเลย อ่าไป
ต่อไปเลยนะครับเจ๊หนึ่ง
ยำแซ่บหมึกไข่แซลมอนนะคะ จ้าเรียบร้อยค่ะ กับเมนูหมึกไข่แซลมอนยำแซ่บค่ะ
เมนูต่อไปจ้า
จ้า ปลาร้า
เมนูต่อไปครับเจ๊หนึ่ง
จ้า ปูม้ากุ้งสดหอยแครงแซลมอนค่ะ จ้าสีสันจะไม่จี๊ดจ๊าดนะคะ เพราะลูกค้าทานเผ็ดน้อย แล้วก็ โพดเอาโพดอย่างเดียวไม่เอาไหลบัวใช่ไหมคะใส่ไหม ได้จ้ะ ใช่ก็เลยรวมๆไปหมดเลยไง
ข้าวโพดยาวมากเลยวันนี้
ฝักใหญ่มาก อยู่ที่เท่าไหร่คะ จ้ายังไม่ถึงจ้าตอนนี้สิบเก้าอยู่จ้า
ร้อยเลยนะครับอีกสองคิวจ้ะ
จ้ารอสักครู่นะคะ
รอได้เลยนะครับ ลูกค้ามา standby ไว้ก่อน <laughs>
จ้าเรียบร้อยค่ะ กับเมนูปูม้ากุ้งสดหอยแครงแซลมอนค่ะเมนูต่อไปนะคะ ไข่
เมนูต่อไปนะครับ
ยำแซ่บหมึกไข่ไซส์พิเศษนะคะเผ็ดน้อยนะจ๊ะ สีไม่จี๊ดจ๊าดนิดนึง
ลูกค้าทานเผ็ดน้อยเนาะ
สีเบาบางมากเลยอ่ะ <laughs> ครับ
<laughs>
สีเบาบางมาก จ้า เรียบร้อยค่ะกับเมนูหมึกไข่ยำแซ่บนะคะ จ้าโหไข่จุกมากเลย
เมนูต่อไปเลยนะครับ กับเมนูหกไข่นะครับ
ใช่ค่ะหกไข่โทษไหลค่ะปลาร้าค่ะ ข้างล่างมีเหรอลูกถามพ่อดิ <laughs> จ้ากับไข่ที่สองนะคะกับเมนูหกไข่นะคะไข่แมงดาไข่ที่สามไข่ปลาจ้า นี่เลย ไข่ที่สี่ ไข่ปูค่ะ ไข่ที่ห้า อ่ะไข่เยี่ยวม้าเค็มค่ะ น้ำลายใหญ่เหรอทำไมกลืนน้ำลายแบบนั้นน่ะ ไม่เอานะ อ่าเมนูหกไข่ค่ะ ค่ะฉ่ำๆนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะเมนูต่อไปค่ะ
เมนูต่อไปเลยนะครับ
กับเมนูกุ้งสุกไข่แดงแซลมอนไข่ปลาค่ะปลาร้าเผ็ดเผ็ดเผ็ดอีกแล้ว โคตรไหลเปล่าเอาไหลเปล่า อยากสวยแบบเม็ดข้าวโพดใช่ไหมฟันอ่ะเลยกินข้าวโพดเยอะๆ <laughs> ตอนนี้ยี่สิบสี่ค่ะยี่สิบสามอยู่จ้ะ
ตอนนี้
ไข่ปลาจ้า แล้วแซลมอนค่ะ เหรอวะ ยังยังมีไข่แดงอีก จ้า สามร้อยห้าสิบบาทจ้า จ้ากับเมนูกุ้งสุกไข่ปลาแซลมอนกุ้งสุกไข่ปลาแซลมอนไข่แดงเค็มค่ะ อ่าเมนูต่อไปนะคะ
ต่อไปเลยนะครับกับเมนู
อ่า หมึกหมึกไข่ไข่ปลาแซลมอนกุ้งสด
เดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูนี้พร้อมกันเลยนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก Channel นะครับ
โคตรไหลบัว คิวที่เท่าไหร่จำได้ไหมคะ จะได้เช็คง่ายๆ เท่าไหร่นะคะ สามสิบเจ็ดตอนนี้หนูทำยี่สิบห้าอยู่ค่ะ สามห้าอีกสิบคิว จ้า ก็ไม่เท่าไหร่นะ อาจจะช้ากว่านั้นบอกเผื่อไว้ก่อน
อ่า
เนาะงั้นงั้นไม่เป็นไรเขียนไว้สามชั่วโมงเดี๋ยวเจ๊ยำ
อ่า
<laughs> ไปนอนรอที่บ้านเดี๋ยวเจ๊โทรตาม
วันนี้ไวครับไม่นานเท่าไหร่
หมึกไข่จ้ะลูก จ้า กับเมนูหมึกไข่กุ้งสดไข่ปลาแซลมอนค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ
จ้า
จ้า เมนูต่อไปค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับผมเจ๊หนึ่งนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากด้วยนะครับ
เอาเป็นกุ้งทูโทนเหรอ อันนี้สี่ร้อย
สำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า
เก้าหกห้า สามไข่หอยแครง ไหลบัวไม่ล้า